มานะครับ ได้เวลามากู้ชะโด แม็กให้ดูอะไรครับนี่ <laughs> โดนเล่นแล้วครับ ยังไม่ได้ตัว เอ้ย เอาแล้ว อู้ย ใหญ่หรือเล็กครับ ยังยังไม่ขึ้น สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆนะนะ เอฟ ซี ช่องวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นะครับ พบกับผมช่างณเดชน์พรานมิตรและก็แม็กเหมือนเดิม ในพานแบกเบ็ดชะโดมานะวันนี้ <laughs> มาจัดกันสักคลิปหนึ่งครับ สิบคัน หมายเนี่ย เดี๋ยวขอมุดทางปาล์มก่อนนะครับ หมายวันนี้เนี่ย เป็นหมายเดิมที่เคยได้ไปตัวหนึ่งครับ ที่ดึงคันหลุดมุดน้ำไปเลยอะ่ะ ประมาณสามโลสี่ สามโลห้าได้เนาะ ก็เดี๋ยววันนี้ตามไปลุ้นด้วยกันนะครับว่า คลิปนี้เนี่ย จะมีชะโดให้ดูกันบ้างไหมเนาะ <laughs> มั่นใจไหมนายพาน ฮะ
ห้าสิบห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบเหรอ แต่เคยได้ไปแล้วอะเนาะ
เคยได้ไปแล้วตวง
แม็กก็ถือเบ็ดมาตีปลาด้วยนะ เผื่อกัดครับ อ่ะ เดี๋ยวมาเริ่มกันครับ หมายก็ เป็นลำคลองธรรมชาตินะครับ มันเป็นต้นคลองของ คลองที่จะไปออกน้ำเค็มอีกทีครับ ตรงนี้ก็น้ำมันก็จะสีออก สนิมสนิมก่อยๆหน่อย แต่ว่าลงไปข้างล่างจะมีฝายครับ ชะโดมันก็จะอยู่หัวฝายนี่แหละ เหยื่อวันนี้ใช้เป็นปลาดุกเนาะนายพราน ปลาดุกตัว เล็กๆนะครับ สักประมาณสองนิ้วอ่ะ อ่ะ เรียบร้อยครับคันแรก นี่ เอา โอ้ หุบตุ้มใหญ่เลยครับในพุ่มไม้นั่น เอาอย่างนี้เดี๋ยวมีลุ้นครับ <laughs> ปักเสร็จแบบนี้แล้วก็ ปล่อยเชือกผูกโคนคันติดกับต้นไม้ริมคลองไว้ครับ แม่มาฮุบอยู่ใกล้ๆคันเบ็ดเดี๋ยวมีเรื่องครับอย่างนี้ <laughs> แม็กก็มัดกับต้นกระถินเลยนะ กระถินเทพาครับแบบนี้ เรียบร้อยครับ ตรงนี้เป็นร่มสวยดีมากนะในพานเนาะ ถ้าเลือกปักชะโดเนี่ยเลือกเวิ้งที่มันเป็นร่มไม้ร่มๆเนี่ย จะสวยครับ แต่กลางแจ้งมันก็กัดนะ แต่จากประสบการณ์ ที่มันเป็นร่มไม้เวิ้งร่มไม้เนี่ยจะสวยกว่า ไม้กับต้นเลยเหรอ
อืม
ต้นใหญ่เลยเหรอ
มันก็ลากเล็ก
อ๋อลักขลากอะ <laughs> นึกว่าจะเอาต้นใหญ่เลย ก็เวลาที่เรามาปักเนี่ย ประมาณสัก เกือบเกือบเที่ยงแล้วครับ แดด อ่าเขาเรียกอะไร แดดร้อน แดดจ้าแล้วครับ ตะวันตรงหัวแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมากู้กันช่วง เย็นนู่นเลยครับ ประมาณสักห้าโมงเย็นนะนะ ก็เดี๋ยวผมตัดไว้ที่คันนี้เลยแล้วกันครับ แล้วเดี๋ยวจะไปช่วยกันปักให้ครบเนาะ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันตอนกู้นะครับ มานะครับ ได้เวลามากู้ชะโด แม็กให้ดูอะไรครับนี่ <laughs> เอามาดูตัวกันหน่อยดิ มีรอยโดนกัดครับ โอ้โห กู้ได้คันนี้คันที่ไหนคันที่สองเหรอ
ดูรอยฟัน
โอ้โห ดูเว้ย ทั้งรอยฟันกัดไม่ถึงตาเบ็ดเนาะ แล้วก็หัวหลุดไปครับ อ้าว โดนเล่นแล้วครับ ยังไม่ได้ตัว เปลี่ยนเหยื่อปักทิ้งไว้อีกครับ วันนี้ไม่ได้ เดี๋ยวดูเช้าแล้วกันฮะ <laughs> ยังกู้ไม่หมดนะ เดี๋ยวไปดูคันอื่นครับ ต่อไปมาดูที่คันนี้ครับ แม่ตัวอยู่หรือเปล่าครับ แต่ว่าคันน่ะฟั่ม ฟั่มเกือบจมน้ำอ่ะ นี่ โอ้โห อ่ะในพานลองยกดู แม่นิ่งเหลือเกินนะเนาะ
อืม
เหมือนจะหลุดนะ
ถ้าไม่รุดก็ตายมา
เออ ดู อยู่ป่ะ มีน้ำหนักไหม โอ้ เรียบร้อย
เอาไปกินอีกแล้ว
โอ้โห สองคันติดๆแล้วครับ ที่โดนแบบนี้ โอ้โห แต่ตัวนี้เอาไปครึ่งหนึ่งเลยเนาะ
อืม
เนี่ยเนี่ยดูดูลักษณะ โอ้โห เอาไปครึ่งตัวเลยครับ อันนี้ อะไรกันครับเนี่ย ตัวนี้เนี่ยน่าจะติดเนาะ แต่ว่าคงดึง สะบัดจนหลุดไปได้ครับ เอา ยังไม่ได้ไม่เป็นไร เปลี่ยนเหยื่อไว้อีก นี่พาน สองคันติดแล้วนะ
อืมสองกันติดเลย
ยังไม่เห็นหน้าเห็นตาเนาะ ก็เดี๋ยวเปลี่ยนเหยื่อคันนี้ไว้แล้วเดี๋ยวไปดูคันอื่นอีกครับ เอ้ย เอาแล้ว เอาแม็กตะโกนเรียกเอาได้ผ่านวิ่งแล้ว <laughs> เอาไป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  เอา แม็กเรียกว่าโดนตรงนู้นนะ โอ้ยกวดตามในพันไม่ทัน อุ้ยดึงแล้วนู่นไง มีดึงครับอุ้ย
อยู่ฟอกหนึ่ง ฟอกที่ไหนเป็นง่าย
มีไซส์หรือเปล่าดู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 มันดึงครับ เอาในพันเอาเลย
นี่คือการ
โอ้โหกัดเหยื่อไป
มีตอแล้วไหนมิ
อืม
นู่นนะตัว
อืมใหญ่อยู่
กัดเหยื่อไปสองคันนะ
ดึงดึงดึงโคนเลยดึงโคนเลย นี่ นี่นี่
อ่ะอ่ะอ่ะ
นี่คนไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะปลดตรงนี้แล้วตรงนี้
อุ้ย อุ้ยดูดึงคันเนี่ย เอาเอาเอา ใหญ่หรือเล็กครับ ยังอุ้ยยังไม่ขึ้น โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเบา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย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 
เบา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  อย่าด่วนอย่าด่วน
ในมาลองอย่าด่วนนะเอาขึ้นโอ้ ไป
ไดโนเสาร์
โอ้โหไม่เล็กไม่เล็ก โอ้โหดูตัวนี้
เฮ้ย
อุ้ย
มีลุ้นมีลุ้น
น่าจะติดไซส์สี่ไซส์ห้าไปนู่นครับ
ห้าโลห้าโลขึ้น
ถึงเนาะ
อืม
ก็เดี๋ยวไปชั่งลุ้นกันครับ โอ้โห โอ้อึดอัดมาสองตานะกัดเหยื่อไปครึ่งนึงฮะ มาเจอคันนี้โดนแล้วครับหนึ่งตัว
งับนิ้ว
เนี่ยดู <laughs> เนี่ยดูเว้ย โอ้ยดู อ่ะกดครับ โอ้ใหญ่ใหญ่ใหญ่ แบบนี้เรียกว่าใหญ่ครับ
สะบัด โดนเบ็ดโดนให้เดี๋ยวให้หมดแรงอ่ะ หมดแรงยังอ่ะเบ็ดง้างไป
จับท่าล็อกให้ดี
ที่ไปตาโตไง
ไอ้เบ็ดตัวที่สองมันจะโดนมือ เบ็ดงอยไม่ออก
ในพัน
งอแล้วเดี๋ยวมันหักอะ
เอ่อ ในพันชุดวิถีพื้นบ้าน เดลิเวอรี่ นี่ ไม่ค่อยพกครีมใช่ไหม
พกแล้วไม่ได้ตัว
<laughs> พกแล้วมันบางทีพกเตรียมพร้อมทุกอย่างแล้วบางทีมันก็ เสียเลิกอะ <laughs> ไม่รู้ยังไง บางทีพกอุปกรณ์มาครบทุกอย่างครับแต่ไม่ได้อะ แต่วันไหนที่อุปกรณ์ขาดขาดไม่ครบเนี่ย ได้ตัวดีตลอดครับ
ง้าง
ไม่ง้าง
ไม่ง้างเลย
แต่วันนี้วันนี้ไม่ได้พกนะนายพราน
อือ
โดนแล้วครับหนึ่งตัว ดูครับดูแม็กถือนะ เอาหันข้างตัวน้อย นี่โอ้โห ให้ชมกันหลายๆช็อตหน่อยนะครับชะโดใหญ่นะครับแบบนี้ เอา
เต็ม
มาละ <laughs> หนึ่งตัวแล้วครับ
ตัวเดียวก็เต็มถุงแล้วพี่
นี่ เออ คันสุดท้ายครับนุ่น เบ็ดพลาดไปหาป่านู่นครับหลุด น่าจะโดนฮุบครับแล้วเบ็ด ไอ บินไปเกี่ยวนู่นน่ะน้องในพานเนาะ
อืม
อู้ ก็ สรุปเย็นนี้เนี่ยเราได้หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนเหยื่อให้ครบทุกคันเลยเนาะคันไหนที่เหยื่อหมดหรือว่าเหยื่อตายนะครับ เดี๋ยว เรากลับไปชั่งชะโดตัวนั้นกันหน่อยเนาะนายพรานเนาะ <laughs> แม็กถือถุงชะโดเดินดุยๆไปนู่นนะครับ ลองชั่งกันดูหน้าสตูดิโอนี่แหละยืมกิโลพี่โรด เอาแม็กว่ากี่กิโลนะ หกเหรอนายพรานว่า
ห้าสอง
อ่าผมเอาห้าห้า อ่ะ ลงเลยครับ
แปดโล
ถึงล็อก เท่าไหร่
เนี่ยหางมันตกแล้วน่ะ
อ่าอ่า
ให้ถึงไอ้นี่ กิโลยังไม่นิ่ง
พอให้เอาอยู่ก็พอแล้ว
อืม
เท่าไหร่โอ้โห
ห้ากว่า
ห้าโลสาม ก็สรุปพานมิตรนะครับทายถูกนะ พานมิตรไทยห้ากิโลสองเนาะปลาชะโดมันห้ากิโลสามนะครับ ช่างละเอียดไทยห้าห้าแม็กไทยหกกิโลนะครับ ก็ถือว่าได้เห็นปลาไซส์ ห้ากิโลขึ้นให้ได้ดูกันอีกแล้วนะปลาใหญ่ๆอย่างนี้ครับก็เดี๋ยวผมตัดคลิปไว้เท่านี้ก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันพรุ่งนี้นะครับตอนมาเก็บกู้อีกหนึ่งรอบครับผม ก็สวัสดีกันตอนเช้าๆนะนายพราน <laughs> นายพรานใส่ชุดกันฝนมาใช่ไหม วันนี้ลุยฝนกู้เบ็ดนะ ก็จุดนี้ที่เราได้ไปตัวหนึ่งใช่ไหมเมื่อวาน
อืมตอนนี้แหละ
วันนี้ไม่ได้เนาะเช้านี้ไม่ได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวต้องเก็บเบ็ดขึ้นกันแล้วเพราะว่า ฝนตกน้ำมาปักเบ็ดชะโดมันจะไม่เก่งแล้วนายพรานนะ เปลืองเหยื่อเปล่าๆครับ ก็เดี๋ยวขอจบ คลิปไว้เท่านี้แล้วกันแล้วก็ เดี๋ยวจะเอาชะโดไปทำเมนูอะไรเนี่ยเดี๋ยวตัดเข้าครัวพื้นบ้านไปหาคุณยายแล้วกันนะครับ มาครับ มาทำเมนูชะโดอีกหนึ่งเมนูนะยาย
จ้ะ
วันนี้พบกับยายเฉยอีกแล้วนะครับจะทำเป็นเมนูอะไรครับยายวันนี้
ต้มกะทิปลาชะโดเค็มก็กาบคูณค่ะ
ต้มกะทิ กาบคูณใส่ปลาชะโดเค็มนะยาย
จ้ะ
ปลาชะโดที่เราไปปักเบ็ดกันมานะยาย
จ้ะ
ยายเอามาทำปลาเค็มปลาแห้งเก็บไปกินเนาะ
จ้ะ
อ่า ชะโดเค็มที่เราจะมาต้มกะทิเนี่ยยายจะเอามาทอดก่อนใช่ไหม
จ้ะ
แล้วก็จะทุบๆฉีกให้เป็นฝอยๆอย่างนี้นะ
จ้ะ
อ่ะเดี๋ยวมาเริ่มกันครับ ก่อเต้าตั้งกระทะยายจะใส่
กะทิจ้ะ
ใส่กะทิก่อนนะครับ
ใส่หอมจ้ะ
หอมแดงซอยใช่ไหมยาย
จ้ะ
ใส่หอมแดงซอยลงไปผัดไปเคี่ยวก่อนนะครับ ผัดกะทิกับหอมเนี่ยให้มันหอมๆนะยาย
จ้ะ
แล้วจากนั้นก็จะใส่อะไรครับ
ใส่ปลาเค็มจ้ะ
อ่ะใส่เลย ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูนะสำหรับปลาชะโดที่ทำแล้วก็น่ากินนะครับ ต้มกะทิแบบนี้เป็นต้มโบราณโบราณนะยายเนาะ
จ้ะ
ทางตลาดบ้านเราเนี่ยนิยมมากครับ อ่าต่อไปใส่
คูณจ้ะ
กาบคูณนะครับ ทางตราดเนี่ย เรียกว่ากาบคูณเนาะ
จ้ะ
แต่มันเป็นน่าจะเป็นพืชตระกูลบอนนะครับ ทางเหนืออ่าเรียกอะไรเรียกตูนหรืออะไรสักอย่างนี่แหละครับ ส่วนทางใต้น่าจะเรียกว่าอ้อดิบนะ ก็จะเป็นตัวเดียวกันครับ ตราดเรียกว่ากาบคูณ ส่วนถ้าไม่ใช้กาบคูณเนี่ยบางที่ก็ใช้เป็นสายบัวแดงก็ได้เหมือนกันนะยายนะ
จ้ะ
อ่า สายบัวแดงก็น่ากินครับ
อืม จ้ะ
จากนั้นเติมน้ำเปล่าหน่อยๆใช่ไหมยาย
จ้ะ
อ่า กะทิอย่างเดียวเลยเดี๋ยวมันจะข้นไปนะยายเนาะ
จ้ะ
จากนั้นก็จะมาเริ่มปรุงรสนะยาย
จ้ะ
ใส่อะไรกันเลยครับ
ใส่น้ำตาลจ้ะ
ใส่น้ำตาลนะ น้ำตาลและตามด้วย อะไรครับ
ชูรสจ้ะ
ราชาชูรสนะ
จ้ะ
และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผงปรุงรส
ราชาจ้ะ
รสราชาใช่ไหม
จ้ะ
<laughs> รสราชารสไก่นะครับ อ่า ของดีคู่ครัวยายใช่ไหมเนี่ย
จ้ะ
<laughs> สปอนเซอร์ของเราเองนะ เมนูนี้เราจะไม่ใส่น้ำปลาใช่ไหมยาย
ใส่จ้ะ
เพราะว่าปลาเค็มมันเค็มอยู่แล้วเนาะ
จ้ะ
อ่า
อร่อยแล้วจ้ะ
เป็นไง
อร่อยจ้ะ
อร่อยแล้วนะ อ้าวมองหน้ากล้องหน่อยดิ อร่อยนะ เออ อยากชิมแล้วหลบๆไป อร่อยแล้วใช่ไหม
จ้ะ
ต้มกะทิกาบคูนปลาชะโดเค็ม น่ากินมากครับ เมนูนี้เนี่ยยาย ถ้าเราต้มกะทิเราจะไม่ใส่ใบมะกรูดเนาะ
จ้ะ
แต่ถ้าเป็นพวกทำเป็นเมนูหลนกะทิอย่างเงี้ย เราจะใส่ใช่ไหม
จ้ะ
อ่ะ ถ้าต้มกะทิยายจะใส่เท่านี้พอครับ ก็เดี๋ยวลองชิมให้ดูสักนิดหน่อยเนาะ ที่มาของเมนูเนี้ยเนี่ยก็เป็นเมนูของยายนะ <laughs> ยายชอบกินครับ ตักราดข้าวเลยครับ นี่ ไอ <laughs> อะไรอ่ะ
อ่า
<laughs> ดูแล้วหัวเราะยังไงอ่ะ เออ แล้วคนจะกิน <laughs> ชิมไหม
ไม่ชิม
ไม่เอาอ่ะ กินข้าวเช้ายังไหนยาย
ยังจะกินเช้าอ่ะ
ยังไม่กินอ่ะวันนี้อ่ะ แต่ว่ามีต้มกะทิแล้วเนาะ อ่ะ คลุกกะทิคลุกข้าวคลุกปลาเค็มครับ อืม ไม่ผิดหวังเลย ยาย อร่อย มันมันกะทิ แล้วเวลาเราทุบปลาเค็มให้มันแหลกๆอ่ะ มันแทรกเข้าไปในน้ำกะทิน่ะ อือหือ กินเข้ากันมากครับ แล้วเดี๋ยวมาลองตัวเนี้ย กาบคูณ อืม ตัวกาบคูณอ่ะ มันจะดูดซับน้ำกะทิเข้าไปจนฉ่ำเลย โอ้ย อร่อย แล้วมันเป็นเมนูโบราณเนาะยายเนาะ อย่างเงี้ย
จ้ะ
กินแล้วนึกถึงอดีตอะเนาะยาย อืม ก็ขอชิมให้ดูเท่านี้แล้วกันนะครับ <laughs> คลิปนี้ก็ได้เห็นเนาะ อ่า ปลาชะโดตัวใหญ่ไซส์เกิน ห้ากิโลที่เราบอกนะครับ ห้ากิโลกว่าๆเนี่ย แล้วก็ได้มาดูเมนูโบราณเนาะ ต้มกะทิปลาเค็มแบบเนี้ยเป็นเมนูพื้นบ้านทางตราดบ้านเรานะยาย
จ้ะ
ก็ถ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆน้าๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ช่วยกันกด
กดไลค์กดแชร์ด้วยจ้า
แล้วเดี๋ยวเอาไว้พบกันใหม่
ในคลิปหน้าจ้า
ส่วนคลิปนี้
ขอลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ บ๊ายบาย เนียนกริปครับ <laughs>